ถ่ายยังวะ จะเปิดคลิป สวัสดีครับเกม Stickman World นะครับซึ่งเราในคืออาณาจักรออเดอร์นะครับครับซึ่งผมไปเล่นนิดหน่อยมานะครับ ครับซึ่งไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไม นี่แล้วกูได้ทุกอย่างไปนะ มาเดี๋ยวเรา เจียติดติดลิขสิทธิ์อีก ก็คือเราจะไปเล่นกันต่อ ครับนี่จบแล้วแล้วก็จบแล้วแล้วก็เล่นต่อนี้นะโอเคนะทุกคน เอาล่ะก็ ตอนนี้ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะ ก็ครับกดกระดิ่งด้วย หาฟูนะ ชิบหายแล้ว เออสปาร์ตันมันแพ้ทางเยอะ คืออันนี้ผมชนะไปแล้วนะคือผมรู้วิธีแก้ทางทุกตัวนะพอมดก็ต้องใช้ธนู โอ้ยยักษ์ก็ก็ไม่รู้ อาจจะใช้การเอ้ยไม่ใช่ธนูเหมือนกันถ้าธนูห้าสิบตัวเนี่ยก็ ไม่รู้ ถ้าธนูเยอะก็ จัดการได้เร็ว แต่มันสามารถสตันยักษ์ได้บลา บราซิล ซึ่งทุกคนขอโทษด้วยนะครับที่ได้ยินเสียงฝนก็คือบ้านผมฝนตกนะ ฝนตกจริงๆอ่ะ ไม่ได้พูดเล่นนะครับ อืม คือเล่นจบมาแล้วไง <laughs> แต่ผมจะไปเล่นเคลียร์เดี๋ยวนี้ ให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่ง แต่ผมจะลบไอ้โหมดยากเก้าสิบ แล้วแล้วก็ผมก็เปลี่ยนโหมดยากกลายเป็นโหมดยากมาก แล้วดูซิเดี๋ยวอาจจะมีแบบเดี๋ยวอาจจะเล่นเกมเล่นเล่น เล่นอันนี้จบก่อนแล้วก็ค่อย ไปนู่นนะครับแล้ว แล้วอันกูอยู่ไหนนะเอ้า เอาเฮ้ยไอเชี่ยมันอยู่หลังไอเชี่ยนี่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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  อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนวะ เข้าฐานเข้าฐานเข้าฐานไม่ทันไม่ทันเข้าฐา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 น เข้าฐาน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 เร็ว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  มันอยู่ตรงไหนอ่ะ อยู่ไหนวะ เอ้า ตายอยู่ไหน อยู่ตรงไหน ตรงไหนก่อนเฮ้ย เราจะปิดคลิปยังไง จะปิดคลิปยังไงอ่ะอ๋อรู้แล้ว อะไรมันอยู่ มันอยู่ตรงไหนวะ ปัจจันใส่ใจใส่ตูดยาได้ลืมเรื่อง ไอสปาร์ตันมันก็เป็นแค่ตำนาน ฉันสิตำนานว่ะ ตำ กูเนี่ยไม่วะ กูเนี่ยไม่ไว้ กูน่ะเก่าไว้เนาะเก่า มีแต่ผีตกทั้งนั้น กูน่ะไม่วะ ไม่อืออะไร แต่ ห้องธนูคนว่าผมชอบคนธนูนะ คนธนูก็ติดสโลได้ สโลได้แล้วก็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 ดีดีดีสัสๆเลยเลย จูจุงจิงชระดิงชุงชะ ผู้ฟัง เคยใครอยากดูผมเล่นเกม Roblox บ้าง ใครอยากรู้ก็ ไล่กันมาได้เลยครับผม จะพูดภาษาใต้ทำไมเอ้ยไม่ใช่ภาษาใต้แล้ว <laughs> What the X C M G มีสามารถสีกูสูกาสีแตก ขอโทษขอโทษขอโทษ ไม่ลืมไปว่าอย่าพูดคำหยาบ ก็ไม่แค่นั้นจริงนะยิ้ม เราไม่อยากเจอบอสใหญ่ในโหมดนี้นะ ไม่อยากเจอบอสใหญ่หรอกนะไอ้ชี้ ชี้ทุย ลาก่อนนะทุกคน เยี่ยวิสุวิสุกองอนโอเค วิสุ กองอนโอเค ปัญญาอ่อน เย่มาแล้วเว้ยกลางอาณาเขตแล้วเว้ย อาจารย์โกโจนะ ระวังไว้ด้วยโกโจไซตามะ ฮะอะไรพวกนี้ โกโจ ไซตามะ โกคูโดเรมอนไม่ใช่โดเรมอนอันตราย สุดชัดชัดชาติเอ้ยไม่ใช่เล่นไปเสียงไปวะเนี่ย เดี๋ยวคนสุดท้ายเป็นคนธนู ราชัน จิเคารพ สุวิสุอะไรอยู่ไม่มี ที่จะร้องเพลงและ เดินทอยอยู่จัดอูค้างค้างค้างเดินแล้วค้างเลย พระสัมพุทธ สุวิสุนชันดัง ระนบน้อม เอาละทุกคน ทูยาโย ยายูตาโต ยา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 ฮยา ยิงใส่ธนูสปาร์ตันเลยทุกคน ยิงใส่ธนูสปาร์ตัน ฆ่าไอ้นี้ก่อนโอ้ยโอ้ยฆ่าไม่ได้เจ็บมากเลย มาดิครับสปาตรงสปาต้าอะไรฆ่าได้หมด ฆ่าได้หมดอาสปาฟงสปาต้า ในอาฆาต มันแพ้ทางจำนวน มันฆ่าด้วยเลย แพ้ทางจำนวน มาแล้ว สปาร์ตุนมาแล้ว ใช่รู้แล้วปลาของ เราจะขึ้นโฆษณาไปอีกถ้าเราดูจบ อะไรวะโอ้ยบักโอย มีสี่แล้วอืมเออต้องอัพสปาร์ตันอยู่แล้ว จักรพรรดิ จักรพรรดิสปาร์ตัน โอ้โหอย่างเท่เลย มันได้เท่าไหร่ปะวะ เปิดดิ จักรพรรดิ โอ้โอ้โหเพชรล้วนๆ เพชร ล้วนๆ อืม คือคลิปนี้ผมรู้ว่าอาจจะสั้นไปหน่อยนะแต่คือผมไม่มีเวลาขนาดนั้นนะคือ ต้องขอโทษด้วย ไป